เดี๋ยวนี้หลาย ๆ คนเนี่ยก็คือทำคลิปเนาะคิดคอนเทนต์ลง TikTok แต่ทำออกมาเนี่ยมันจะได้ผลตอบรับที่ดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องดูมุมมองต่าง
ค่ะ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ใช่ไหมค่ะ
ๆด้วย ใช่ด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับสาวรายนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าทัวร์ลงเลยนะ เพราะว่าอัดคลิปเนี่ยแกล้งหักตะเกียบ แต่ว่าอ้างว่าเป็นการโปรโมทร้าน
อืม
แต่ว่าคนน่ะบอกว่าหักแบบเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่ดี
อืม
มันไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวนะคะก็คือเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ค่ะ หลังจากที่ผู้ใช้ TikTok สาวรายหนึ่งนะคะ ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ ระบุข้อความว่ากินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาดฉลาด โดยสาวเจ้าของคลิปนะคะทำทีว่าใช้ตะเกียบไม่เป็น จนแฟนสาวที่มาด้วยเนี่ยสอนให้หักครึ่งจนตะเกียบสั้น ทั้งที่ตะเกียบลักษณะนี้เนี่ยทางผู้ผลิตก็ทำรอยมาอยู่แล้วนะว่าให้เขาให้หักแยกออกจากกัน
อืม อ่ะใช่โดยปกติจะเป็นแท่งแนวยาวใช่ไหมแล้วก็จะมีรอยให้หักนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าสาวรายนี้เนี่ยไม่หักหักจนสั้นเลยทำให้คนนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
อืม
โดยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าไม่ตลกนะ แต่ว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยก็กลับมียอดวิวจำนวนมากค่ะ ต่อมานะคะสาวเจ้าของคลิปเนี่ยก็ลงคลิปอีกครั้ง โดยครั้งนี้นะคะ ลูกค้าสาวเนี่ยได้หักตะเกียบจนสั้น แล้วก็ได้เรียกพนักงานเนี่ยมาสอบถามวิธีใช้ ซึ่งพนักงานนะคะก็ได้นำตะเกียบมาให้ใหม่ค่ะ แต่ลูกค้าสาวเนี่ยได้พยายามหักตะเกียบตรงกลางอีกครั้ง
อืม
จนพนักงานเนี่ยต้องสาธิตให้ดู ทางเจ้าของคลิปกับเพื่อนๆนะคะก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ทั้งนี้นะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยได้เผยแพร่ออกไป ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากระบุว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์เลย เป็นการรบกวนพนักงานของร้านด้วย โดยล่าสุดนะคะเจ้าของคลิปก็ได้ออกมาชี้แจงว่าก่อนถ่ายนะมีการแอบส่งซิกบอกพี่พนักงานแล้วนะ ขอให้ทุกคนใจเย็นๆ และจบคลิปก็ได้บอกขอบคุณพี่เขาทุกอย่าง ถ้ามองในอีกมุมเป็นการโปรโมทให้ร้านด้วยซ้ำว่าพนักงานเขาน่ารักค่ะ
อืม
อืม
คือบางทีบางคอนเทนต์น่ะเจตนาของผู้ที่ต้องการผลิตสื่อออกไปอะอาจจะต้องการให้เข้าใจอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็อย่าลืมว่าแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะอาฉะนั้นก็พยายามผลิตคอนเทนต์ที่อาจจะสร้างสรรค์กว่านี้อาจจะดีกว่า
อืม ใช่ค่ะ ผู้ชมอืม